สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คราวนี้เราจะเดินทางกลับจาก นาคำแคนภูทอกกลับไปนาสะแบงเราเหมือนเดิมแต่มันมีอีกเส้นทางหนึ่ง ใช่
จบภารกิจที่ภูทอกแล้วครับ ต้องกลับไปกิน ข้าวเช้ากึ่งข้าวเที่ยงที่บ้านแหละ นี่ผมเริ่มต้นไอ้ เส้นทางที่บริเวณหน้าวัดภูทอกเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไป ออกทริปทัวร์ไอ้กึ่งผจญภัยทางเชื่อมไอ้หมู่บ้านไหม ที่เราจะไม่ไปทางหลักที่ไปจะตรงไปสู่นาสะแบงเลยเราเราไม่ไปเราไม่ไป จะผ่านทางสวนยางผมนี่แหละครับนี่ ออกจากวัดภูทอกมาประมาณ หนึ่งซอยสองซอยสามซอย อืมประมาณสามซอยผ่านมา สองซอยเป็นซอยที่สาม เราก็เลี้ยวขวาครับ นี่ออกจากหน้าวัดภูทอกไปเลยเลยนี่ ผ่านมาสองซอย ซอยที่สามก็เลี้ยวขวาผ่าน เลี้ยวขวาไปเลยทางนี้จะไปสวนผมพอดีครับผ่านสวนผมสวนยางผมอยู่บริเวณนี้แหละเนี่ยเนี่ยตรงไปซอยนะมั้ง เนี่ยมันมีทางลัดเชื่อมไปหาอีกเส้นนึงเดี๋ยวเราค่อยไปกันวันหลัง นี่บริเวณนี้ ก็จะไปออกบ้านเอ่อทางนี้คดเคี้ยวอยู่เลย ไอ ออกบ้านใหม่ชมพูหมู่ที่เก้า ตำบลนาสะแบงแถวๆนี้แหละพี่พี่ นี่นี่ นี่จะมาออกสามแยกตรงนี้นี่นี่ ขวาไปบ้านใหม่ชมพูทางนี้นี่ ขึ้นภูสิงห์นี่เรา เราจะออกซ้ายเพื่อไปตำบลนาสะแบงแต่ว่า ระยะทางตรงนี้ ตรงที่บริเวณจุดแดงๆเนี่ยซูมบริเวณจุดแดงๆเนี่ย ในระหว่างเนี้ยมันจะเป็นเส้นทาง เลาะสวนค่อนข้างผจญภัยนะมันเป็นทางลูกรัง ขับมันมากฮามากเลย อันนี้ขากลับเราไปแบบเส้นทางแปลกๆกันเลย พอเรามาถึงไอ้สามแยกตรงนี้แล้วใช่ไหมเนี่ยสามแยกไอ้ถนนเชื่อมนาสะแบง บ้านใหม่ชมพูเนี่ย มันก็จะเป็นทางลาดยางคอนกรีตดีๆนะครับเราก็ออกซ้ายมาแล้วเราก็ตรงไปตามทางเลยเราก็จะถึงบ้านนาสะแบงเลยครับ นี่ครับ อืมเดี๋ยวเราไปกันครับ
มันมีอีกเส้นทางหนึ่ง ที่เป็นทางกึ่งผจญภัยเพราะว่าเขายังลาดคอนกรีตไม่สุดมันจะมีทางลูกรังให้เราไปด้วย เดี๋ยวเราไปเส้นนั้นกันนั่นแหละเปลี่ยนบรรยากาศกัน มันจะไปทะลุออกเอ่อบ้านใหม่ชมพูหมู่ที่เก้าตำบลนาสะแบง แล้วเราก็เข้าไปที่ตำบลนาสะแบงหมู่ที่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปกันตอนนี้แหละ ว่าจะกลับบ้าน ผมไม่รู้ว่าแฟนผมจะเข้าบ้านได้ไหม ผมก็ เก็บกุญแจไว้ในที่ปลอดภัยให้อยู่นะ นี่เราต้องเลี้ยวขึ้นซอยนี้ ตรงนี้มีว่าอะไรเนี่ย เป็ดไก่เนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> จำหน่ายไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ย เดี๋ยวซอยนี้นะครับตรงไปเลยครับเนี่ยถึงบ้านใหม่ชมพูหมู่ที่เก้า แน่นอน ทางเส้นนี้จะผ่านสวนยางผมด้วยนะ เดี๋ยวดูรถกันอันตราย ข้ามถนน ข้ามถนนอีกครั้ง อ่านี่ครับเราจะเริ่มเดินทางกันจริงจังแล้วเส้นนี้แหละครับ คือ เลี้ยวลงจากถนนหลักมานะ ก็ไปตามถนนนี้เลย ทางไม่ได้ไปใสเลยเนี่ยทางมันอยู่หม่องเก่าเนี่ย ถนนนี้ไปใสนี่แหละ เราก็จะไปตามทางนี่แหละครับแล้วอีกสักหน่อยก็จะผ่านสวนยางผมนะ ตอนนี้ขวามือนี่อ่างเก็บน้ำครับ เป็นของพี่สจนะเนี่ยหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นของใครเป็นห้วยสาธารณะเปล่าไม่รู้ ขวามือนี้ก็ เป็นสวนยางพี่สจครับ ข้างหน้านี้เป็นสวนผม มีสวนยางอยู่สองที่นะที่ของผม อยู่ที่นาสแบงเป็นของแฟนผม ข้างหน้านี้แหละ นี่ ยังมีทางแยกด้วยนะ มันเป็นทางลัดตรงนี้เป็นทางลัดไปออกเส้นเชื่อมที่ผมทำบ้านเป็นทางลัดมาภูทอกก็แหละทางนั้นเป็นคอนกรีตสุดสายไง สายมือนี่เป็นสวนยางผมนะครับประมาณแปดสิบไร่โอเคไหม ไม่ไม่ไม่ได้คุยให้ฟังนะ คือฝั่งทางนาเพียเนี่ยมันเป็นสวนยางผม แล้วก็อยู่ทางนาสะแบงเป็นสวนยางของแฟนผมไงของผู้บัญชาการ ซึ่ง เราแต่งงานกันเพราะว่าเราจะได้สวนยาง เพิ่มขึ้นเอาสองสองคนมารวมกัน น่าจะร้อยกว่าไร่เนี่ยมั้ง เป็นไงพอโอเคไหมถือว่าพออยู่ได้ อันนี้ถามมุมมองของทุกคนนะ <laughs> เอาออกจากเรื่องสวนยางมาแล้ว เรามาเรื่องเราเดินทางแถวนี้เต็มไปด้วยสวนยางเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็น ถนนที่ไม่ค่อยเปลี่ยวเท่าไหร่ ถ้าไปสุดบริเวณคอนกรีตนี่ยังไม่เปลี่ยวนะ เพราะว่ามี เสาไฟมาถึงไหมเดี๋ยวดูกันดิ ไม่เห็นเห็นแต่ต้นยูคาลิปตัสอะ อยากให้พี่สจเอาคอนกรีตมาลาดให้มันสุดอยู่ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะหมดทางคอนกรีตแล้วเดี๋ยว เราก็จะเริ่มผจญภัยเป็นแบบทางลูกรังกันแหละคราวนี้ มันเป็นเส้นทางกึ่งผจญภัยนะ <laughs> นี่แหละถ้าไม่อยากเสียเวลาไปผจญภัยกับผมนี่แหละ ได้รู้ ในเส้นทางที่ผมไปด้วย เพราะว่าเราลงใน Google Map ให้ดูด้วยไง อันทางบ้านผมมาเส้นนี้มันเส้นอย่างเส้นหน้าดอยไหมเส้นงานหน้าดอย เส้นนั่น ที่ผมพาไปเส้นที่แล้วที่มาไอ้ เป็นคอนกรีตสุดท้ายนะเขาห้องเส้นอย่างเส้นน้องเป็ดกานั่นนะครับโอ้มีแบบชื่อ ชื่อเฉพาะชื่อท้องถิ่นแบบเด็ดเลยเนี่ย นี่ ขับสนุก อ๋อ มีบ้านคนออกมาเยอะเหมือนกันเนาะ น่าจะหมด ทางคอนกรีตแล้วบ้างใกล้จะหมดหรือยังข้างหน้าเรานี่ไหม เอายังสร้างไม่เสร็จกันเลยครับเนี่ยอย่างน้อยก็มุงหลังคาแล้ว อ๋อมาถึงนี่มาถึงข้างหน้าเรานี่โอ้ก็ถือว่ามาไกลอยู่นะ แต่ยังไกลไม่พอต้องเชื่อมกันเลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น อย่าลืมลาดยางมาทางนี้นะครับอย่าลืมลาดคอนกรีตมาทางนี้โดยเฉพาะอบตและอบจนะครับ ทางเส้นนี้ไม่ใช่ลูกเมียน้อยด้วยนี่ อย่าลืมลาดเด้อคนใช้เยอะอยู่เด้อนี่ นี่เรามาถึงเส้นทางผจญภัยกันแล้ว ทางหินแห่เนาะกระทั่งผจญภัยน่ะเนาะ ขี่ไปกัน ขี่ไปขี่มามันจะไปทะลุบ้านชมพูหมู่เก้าเนี่ยเนี่ยนี่ไม่หลงทางเพราะเคยมาแต่ยังไม่ได้ลงคลิป ผมจะเอาลงให้ดูนี่แหละ เพื่อนผมเล่าให้ฟังว่าแถวนี้มีสวนแกด้วยนะไม่เคยแวะมาเล่นกับแกสักที เป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะแต่ว่าพอโตมามันได้แยกย้ายกันไปไม่มีโอกาสมาเล่นมาเจอกันเลย คิดถึงเหมือนกันนะ แต่มันไม่มีโอกาสมา เอ๊ะไงเป็นไง เส้นทางผจญภัยแบบเส้นทางลูกลังกินแห่น่ะเป็นไงเนี่ย ทางลูกลังเนี่ย เป็นวิวัฒนาการกว่าจะมาเป็นทางลาดยางกับทางคอนกรีตนะทางลูกลังเนี่ย <laughs> วิวมันค่อนข้างแห้งแล้งเนาะเส้นนี้เนาะมันเป็นยังไงอ่ะ มันไม่เหมือนไอ้เส้นที่เราผ่านมากัน โอ้ โหกระเป๋าเกือบกระเด็นตกรถเนี่ยหลุมลึกมากเลยนี่ ดีนะที่ผมไม่อุทานแบบคำไม่สุภาพ เนี่ย เป็นยังไงบ้างครับการผจญภัยเล็กๆของเราหวังว่าคงชอบกันนะ ผมก็สนุกกับการขับรถเลาะเหมือนกันแหละ ผมเลย เก็บ ภาพมาฝากทุกคนที่ชอบในแนวเดียวกัน เราถึงไหนกันแล้วเนี่ย อ๋อเราใกล้จะถึงบ้าน ใหม่ชมพูหมู่เก้าแล้ว พอถึงบ้านชมพูหมู่เก้าก็จะเริ่มมีถนนคอนกรีตเราก็จะเดินทางได้สะดวกกว่านี้ครับ อันนี้เรายังอยู่ในช่วงขาผจญภัยกันอยู่ ขวามือนี่ก็สวนยางญาติผมเองนะไม่รู้ว่าเขาจะนับญาติผมหรือเปล่า <laughs> อันนี้เรามาจากนาคำแคนนะมาจากภูทอก ข้างหน้าเนี่ยเราจะเจอสามแยก ไม่รู้ว่ามีบันทึกในไอ้แผนที่หรือเปล่า เราต้องเลี้ยวขวาครับ ไปทางขวา มันเป็นรอยที่รถเที่ยวเยอะที่สุดไปตามทาง อ๋อจอดรถแบบนี้ถนนดูแคบไปเลย เนี่ย เจอแยกอีกเหมือนเดิมครับ แยกนี้ออกซ้ายครับ ถ้าสมมติว่าตรงไปเนี่ย มันจะไปออกไอ้ เส้นในทางเลาะภูไหม ไอ้ เชื่อมระหว่างไอ้ ภูทอกกับนาสะแบงเหมือนกันมันเป็นทางเลาะภู เป็นทางเลาะข้างภูไปนะ เราไม่ไปเราไปทาง นี้ โอ้ รถกระโดด ข้างหน้าเราก็คอนกรีตแล้วเราจะได้ขับสะดวก ขับสบายแล้วเนี่ย นี่ครับ อ่าเจอทางดีแล้วจะได้กลับบ้านแล้วเอาเขาสูบน้ำผ่านถนนแล้วขอเหยียบเลยนะ เรามาเขตเจริญแล้วเนี่ยเขาลากคอนกรีตมาแล้วครับ เราก็ไปตามทางนี่แหละ เราก็จะถึงอันนี้เราอยู่บริเวณบ้านใหม่ชมพูหมู่เก้าแล้วนะแต่มันยังเป็น ไอ้ มันยังห่างจากตัวหมู่บ้านอยู่ว่าเนี่ยมันเป็นเขาขยายหมู่บ้านออกมานะมันเจริญออกมาตามสวนยางไง เออแต่ก็ถือเป็นหมู่บ้านใหม่ชมพูหมู่เก้าอยู่ดี ตัวหมู่บ้านจริงๆอ่ะจะอยู่ อยู่ทางขวามือนู่นเดี๋ยวเราถึงที่แล้วก่อนถึงจะบอก หมู่บ้านจะกระจุกกันอยู่ตรงนู้น แล้วก็มาเส้นนี้กัน ผ่านมา จากตอนนี้ไปนี่เป็น เป็นสวนยางกับสวนผลไม้ที่ผมรู้จักหมดเลยนะ ในวง ในวงเล็บละไว้ในฐานที่เข้าใจ โค้งที่ขับไม่ดีเลยเลยเนี่ย นี่ข้างหน้าก็จะเป็นทางแยก นี่ไง ถนนเส้นเมื่อกี้มันจะมีบางส่วนไม่ขึ้นในแผนที่นะเดี๋ยวเราจะขีดเส้นให้ดู นี่ครับ จากตรงแยกนี้ขวามือเราก็จะไปบ้านชมพูหมู่เก้าอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรนี่มั้ง หรือห้าร้อยเมตรนี่แหละบ้านก็จะกระจุกกันอยู่ทางนู้นเราก็จะซ้ายมือออกนาสะแบง ไปกัน จะถึงบ้านแล้วครับ คราวนี้จากนี้ไปอีกประมาณสาม สาม สามกิโลโดยประมาณสี่กิโลเลยมั้ง สามกิโลกับสี่กิโลก็จะถึงบ้านแล้วผมก็จะได้กลับไปกินข้าว ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงนี่เป็นมื้อเดียวกันเลยนะ แต่ไม่เป็นไรเรามีความสุขจากการไปเลาะมา ผมไปธุระมาแล้วก็ได้เลาะไปในตัวด้วยผมไม่ได้ไปเลาะหรอกนะ ก็คือไปได้งานในตัวแล้วก็ได้คลิปในตัวไปเลยเนาะ ลานยางตอนนี้เขา ประมูลกันเมื่อวานนี้มันว่าได้ยี่สิบแปดบาทนะ อยากให้ได้สามสิบบาทนี่แล้ว มีลานยางข้างหน้าเรานี่ครับ เมื่อวานนี้เขาประมูลกันได้ยี่สิบแปดบาทราคายี่สิบแปดบาท ต่อกิโลกรัมโอ้ยเหม็นเหม็นเหม็นลานยางเนี่ย เอาตอนนี้ล่าคอนกรีตเสร็จแล้วเหรอไม่รู้ไปถึงไหนนะ ยังไม่ได้ขี่ไปเลาะดูเลยเดี๋ยวค่อยไปเลาะกันดูกันนะ แถวๆนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนี่มีหมอบีบเอ็นด้วยนะ มันบีบผมหายด้วยนะผมเจ็บต้นขา มันใช้เท้าบีบเนี่ยเจ็บมากเลยแต่หายอันนี้ยอมรับเลย ต้องเข้าไปในป่าลึกนิดนึงอ่ะบ้านมันก็ได้อยู่เหมือนกันนะ ตรงนี้บ้างตรงนี้ขวามือนี่แหละ มันมีซ้ายมือเราข้างหน้า น่าจะมีแยกซ้าย เป็นอู่รถที่ผมเอารถไปซ่อมยังไม่ได้ไปดูเลยว่าซ่อมเสร็จหรือยัง เดี๋ยวจะไปดู เดี๋ยวไม่ได้โทรคุยกับพี่ช่างเลย นี่ครับนี่ดิ ทางนี้ก็ไปอู่รถ ทะลุวัดป่าโนนสว่างได้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามีโอกาสเราก็ไปอีกเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ยัง ใกล้จะถึงบ้านโนนสว่างแล้วครับอีกประมาณห้าร้อยเมตร หรือครึ่งกิโล ครึ่งกิโลนี่กำกวมมากนะมันมีครึ่งกิโลเมตรกับครึ่งกิโลกรัม อันนึงว่าน้ำหนักอันนึงว่าระยะทางอะแต่เราเอาเอากิโลมาเรียกด้วยกันเลยเนาะ แล้วไม่ลงหน่วยมันนะอันนึงเป็นเมตรอันนึงเป็นกรัมนะ นี่ครับเรามาถึงแยกวัดป่าโนนสว่างแล้วจะเป็นทางคอนกรีตเส้นนี้ไปเชื่อมนาคำแคน เป็นคอนกรีตตลอดสายเลย ข้างหน้าเราก็จะเป็นหมู่บ้านโนนสว่างหมู่ที่เจ็ดตำบลนาสะแบงครับ นี่ ถึงบ้านโนนสว่างแล้ว เดี๋ยวมีบ้านหลังนึงอยู่ข้างหน้าขอแวะเก็บตังค์เขาก่อนนะ เขาค้างเงินผมไม่รู้ว่าเขาฝากแฟนผมกลับไปหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน เสียง มันอยู่ไหมขอแวะดูก่อน ว้าวมากว้าวมากแร เอาสวัสดีครับโอ้บ้านนี้มีคนอยู่เยอะเลย ถามสงสัย ฮะ บ่เห็นงามงานบ่ บ่เดินไป เดินเลยไหม แล้วน้ำป้อเข้าไปในบ้านบ่ บ่แวะมาเอาเงินที่ฝากไว้นะ เมื่อกันจัด ถามได้เรื่องแล้ว เพิ่นว่าเข้าไปในบ้านว่ากันเถอะ อันนี้บ้านโนนสว่างหมู่ที่เจ็ดตำบลนาสะแบงครับ อีกหนึ่งกิโล ถึงบ้าน ผมก็จะกินข้าว หลังจากไปทำงานไปธุระมาแล้วเราก็ได้ คลิปมาด้วย ดีมากเลยเป็น all in one เลยเนี่ย ฝากกดติดตามช่องดูช่องผมให้เยอะๆหน่อยนะครับ ถ้าผมได้รายได้จาก YouTube ผมจะส่งไปช่วยทหารไทยรบกับพวกเขมรครับ อันนี้เรื่องจริงเลยผม แล้วก็ผมขายของใน shopee ด้วยนะ คือว่า ของที่ผมขายได้อะผมก็ส่งกันทั้งหมดไม่หักกำไรอะไรเลย ผมก็ส่งไปช่วยทหารไทย ที่รบกับพวกเขมรอยู่เหมือนกัน ผมก็ลงบอกไว้อย่างนั้นเลยนะแล้วผมก็ทำจริงๆเออแต่ผมยังไม่ได้ส่งไอ้คอมพิวเตอร์เก่าผมไปที่มูลนิธิกระจกเงาเลยเดี๋ยวผมจะส่งอยู่ โอ้ผมเจอรถน้ำแข็งเพื่อนผมด้วย จะทำอะไรนี่ แต่เราทำอะไรนี้เนี่ย มาถึงแล้วครับ นาสะแบงหมู่สองหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามอยู่ติดกันนะก็เรียกว่าบ้านนาสะแบงแหละ ถึงแล้วครับตัวตำบลบ้านนาสะแบง ผมก็จะได้กินข้าวแล้วเจอรถหาเสียงอีกแล้ว
น้อมการไกลไปพัฒนารักษาขนบธรรมเนียมประเพณี
เอาเรามาถึง นาสะแบงเราใกล้จะถึงบ้านผมแล้ว เดี๋ยวผมขอตัดจบคลิปแค่นี้เลยแล้วกันนะ ฝากกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ นี่ตรงแยกเนี่ยจบคลิปตรงแยกนี้แล้วกัน คือขวามือไปศรีวิไลนะซ้ายมือก็ไปภูทอกนาแสงเหมือนเดิม แสดงว่าแยกนี้มีชื่อว่าแยกบ้านโนนสว่างมาสั่นว้าย เดี๋ยวผม หยุดคลิปก่อนจอดหยุดคลิปก่อนจอดที่ไหนเนี่ย